วิธีการทำ chamfer แล้วก็ให้ปรับกิน โดยกำหนดจำนวนครั้งในการกัดแล้วก็ทั้ง step down ทั้ง step over นะครับ
下下个的话，是不是你 跟他讲，他应该去找那个他去转墙啊，
วิธีการนะครับ ชิ้นงานที่เรามีอยู่นะครับเราก็มาทำการ setup
叫他们员工包下这样不是说叫他去包，他他本来不是不管卖啊，
นะครับ แล้วก็เลือก feature chamfer นะครับ
是说通过他，不然你就要去他公司去找他。
แบบแรกนะครับ เราอาจจะเลือกเป็นคำว่า feature นะครับ
那我跟他讲
แล้วมาแตะที่
他也烦呢。
ผิวซึ่งมีการทำ chamfer เอาไว้
我说奇怪，你也跟我讲一声，
หลังจากนั้นกดปุ่มกลางของเมาส์มันก็จะขึ้นชื่อขึ้นมาอย่างเช่น
然后拖很久也是有有订单上来，
chamfer หนึ่ง นะครับ
太久一年多，
แล้วก็โอเคนะครับ
那我跟他说。
อีกอันนึงนะครับ เราอยู่ที่ชิ้นงานชิ้นนี้แน่นอนนะครับ เลือกคำว่า chamfer เสร็จแล้วอาจจะมาเลือกคำว่า curve นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ชิ้นงาน ที่ขอบของชิ้นงานเป็นเส้นนะครับ กด shift แล้วก็คลิกทีเดียว ก็จะวิ่งทั้งหมด หลังจากนั้นก็กดปุ่มกลางของเมาส์นะครับ ก็จะเป็น chamfer สอง นะครับ แล้วก็โอเค พารามิเตอร์ที่มีอย่างอื่นยังไม่ต้องดูก็ได้ หลังจากนั้นก็มาที่คำสั่งสองแกนนะครับ เลือกคำสั่ง chamfer นะครับ หรือ เราจะมาที่ ตรง feature เลยนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า create operation คำสั่งสองแกนนะครับ แล้วก็เลือก chamfer ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว tool double click แล้วก็เลือก tool ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วลอง calculate ดู นะครับ คลิกขวา calculate ก็จะได้เส้น tool path ออกมา ซึ่งจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ tool path จมเข้าไปในชิ้นงาน นะครับ นั่นก็คือทิศทาง ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้น chamfer ตรงนี้ double click นะครับ ก็จะมี chamfer ซ้าย มีซ้าย มีขวานะครับ เราอาจจะเลือกสลับกับด้านกัน แล้วก็โอเคนะครับ แล้วลอง calculate ดูใหม่ นะครับ ก็จะเห็น tool path ที่ออกมาข้างนอกนะครับ คราวนี้ลักษณะของการเข้าของ tool path นะครับ เราอาจจะกำหนดใหม่ ก็คือเรื่องของ lead in lead out นะครับ ก็จะมีรูปแบบมาตรฐานให้นะครับ เสร็จแล้วต้องการให้มันมี overlap ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ calculate อีกทีหนึ่งนะครับ เข้าด้านนี้ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนทิศทางในการเข้า สามารถที่ผ่าน setting นะครับ start point แล้วมาเลือกจุดนี้แทน กดปุ่มกลางของเมาส์นะครับ แล้วก็กด calculate ทางเข้าก็จะอยู่ ทางด้านนี้แทนนะครับ ลอง verify ง่ายๆ ดูว่า tool จะมาจากตรงไหน นะครับ ก็คือ tool มาจากฝั่งนี้นะครับ เข้าไปก็เป็นการกัดตาม แต่คราวนี้ มันก็จะเป็นการกินที่ เยอะเกินไป เราอาจจะไม่โอเคนะครับ ทำยังไงได้บ้างนะครับ ไล่มาตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ Step over นะครับ ผมเอาเป็นค่า absolute ให้เข้าครั้งละ หนึ่ง มิลนะครับจำนวน สาม ครั้ง เพราะว่า chamfer ผมเป็น ซี สาม Step down ให้ลงครั้งละ หนึ่ง มิล calculate ดูใหม่นะครับ ก็จะได้ tool path ออกมาในลักษณะนี้ เสร็จแล้ว path setting นะครับ มันก็จะมี tip depth นะครับ ก็คือให้ tool เลยลงไปเท่าไหร่ ถ้าผมใส่เป็น หนึ่ง calculate ใหม่ เห็นว่า tool path ผมถูกยกขึ้นไป แต่ถ้าเป็น ลบหนึ่งนะครับ calculate ใหม่ tool path ผมก็จะต่ำลงมา หมายความว่าถ้าผม verify นะครับนะเห็นว่า tool path มันลงไปต่ำกว่าเดิม ต่ำกว่าชิ้นงานนะครับ นี่คือวิธีการปรับนะครับ แล้วก็ลองเดินดูง่ายๆหรือจะลอง simulate ดูนะครับ ให้เห็นเป็นชิ้นงานด้วยนะครับ apply นะครับลองเดินช้าๆดูนะครับตีวงออกมาแล้วเข้าไปใหม่คือลงทีละชั้นนะครับ คือ step down หนึ่งมิล แล้วก็ step over ครั้งละหนึ่งมิล มิลเข้าไปนะครับ จนหมดนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันส่วนที่อยู่ด้านในนะครับ ผมลองใช้คำสั่ง duplicate นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอา chamfer สองนะครับ แล้วก็ลอง calculate ดูนะครับ ก็จะเห็น tool path ที่วิ่งเข้าไปด้านในนะครับ
ได้ได้ค่ะถ้ายังไงก็ติดต่อพี่กลับมาได้นะคะ
เหมือนกันนะครับ คราวนี้ที่ parameter นะครับ ก็จะมี step down step over ในลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนลักษณะของการเข้าการออก ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้นะครับ ตามความเหมาะสมตามความต้องการนะครับ หรือให้ R เล็กลงนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ แต่คราวนี้เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเส้นโปรไฟล์มันจะมีแค่ สอง ดี จะเห็นว่า ข้างนอกนะครับ มีการลงมาสามครั้ง แต่ตัวนี้ครั้งเดียวแล้วก็ step over เข้าไป สิ่งที่ต้องกำหนดเพิ่มเติมก็คือกำหนด top กำหนด bottom นะครับ แล้วก็ calculate ใหม่ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาสามครั้งนะครับ แต่ถ้าผมมาเลือก bottom ไว้ข้างล่างสุดเลย นะครับ ก็ออกมา ลงลึกลงไปอีกนะครับ หรือถ้าผมเลือก bottom ตรงจุดนี้มันก็จะโชว์ตัวเลขมานะครับ ตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ นะครับ ผมแก้เป็น ยี่สิบสาม ก็คือต่ำลงมา หนึ่ง มิลนั่นเองนะครับ อันนี้มาดูภาพรวมๆทั้งหมดนะครับ ก็ออกมา ประมาณนี้นะครับ